สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้กะมาถ่าย งัวอยู่ตลาดบ้านนายมคือเก่าเนาะจ้ะ เบิ่งบรรยากาศจ้ะพี่น้อง พ่อตาฮ้องไว้เท่าใดจ้ะ
สองหมื่นหกพันครับ
ท้องบ่จ้ะ
ท้องครับท้องประกันท้อง
สองหมื่นหกพันเนาะลูกแรกบ่จ้ะอยู่ในท้อง
ลูกแรกครับ ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะจ้ะ
เพราะว่ามันสิคลอดเดือนธันวาเนี่ยนะครับกำหนดมัน
จ้า ผสมหลอดหรือโตจ้ะ
สมโตครับ
ผสมโตเนาะ
ครับผม
พ่อตามีเบอร์โทรบ่จ้ะ
มีอยู่ครับมี
เบอร์ใดจ้ะ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
หกเก้าสี่
หกเก้าสี่
หกเจ็ดเจ็ดสอง
หกเจ็ดเจ็ดสองอ่ะสนอกสนใจโทรเด้อจ้ะ
ครับ ห้อยเค้นโทรไปโลดครับ
ห้อยหยังก็จ้ะ
ห้อยเค้นครับ
ห้อยเคนจ้า เดี๋ยวถ่ายลำตัวให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง
แต่ว่าราคาหนาคอกเนี่ยแหละครับสองหมื่นหกผมไม่ได้ส่งเนี่ย
จ้า ราคาส่งกะอีกต่างหากเนาะจ้ะเนาะ
ครับ นมมันไข่เลยนะครับ
โอ้นมไข่เด้อจ้ะพี่น้อง
นะครับ มาขยับขยับด่วนนะครับอีกขั้นหนึ่งนะครับบอใบไม้งองูเจ็ดเจ็ด เก้า เจ็ดเจ็ดขอให้นะครับเจ็ดเจ็ดแปดเก้านะครับอำนาจเจริญ
สนอกสนใจก็โทรเด้อจ้ะมีรถรับส่งเนาะ
รถทับขวางทางนะครับพี่น้อง นะครับขยับขยันด่วนนะครับ ร่วมแล้วหาขั้น
ถ่ายในห้อยน้อยขนาดพี่น้อง
อ่าไปขยับขยื่นออกก่อนนะครับจะไปคุยไปคุย
ห้องไว้เท่าใดล่ะ
สองหมื่นสองครับแม่ลูก
สองหมื่นสองแม่ลูกมีเบอร์โทรบ่
เนี่ยครับ
เบอร์ใด
ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์
ครับศูนย์สามตัว เลข หนึ่งสามสองหกหนึ่งครับ
เอาเบาเส้น
หนึ่งสามสองหกหนึ่งครับเบอร์โทร
อ่ะ ได้ล่ำตัวให้จ้ะพี่น้อง แม่ลูกจ้า ลูกผูเนาะ นุ่มหน่อยเป็นนายห้อยจ้ะพี่น้อง
ใหญ่ครับใหญ่เนี่ยทำสร้างหน่อย
พี่น้องเบิ่ง แม่ลูกบ่จ้าหรือจั่งใดนี่
บ่บ่แม่นแม่ลูกเพราะลูกตัวนี้ขายไปแล้ว
อ๋อจ้ะ
ตัวนี้เอามาใหม่อยู่นี่
ตัวนี้ห้องไว้เท่าใดจ้านี่
หมื่นเก้าพัน
หมื่นเก้าพัน
หมื่นเก้าพันเท่านั้นเด้
โอ้ถือคักเนาะจ้ะ
บ่ได้เสียค่าสมอีกว่าสิ
อัน
บ่ได้ซื้อไปบ่ได้เสียค่าสมอีก
ท้องบ่จ้ะ
ก็ขอประชาสัมพันธ์ไป
ท้องท้อง
ท้องจักเดือนจ้ะ
ยังพี่น้องจอดอยู่ดอนปูตานะครับเนื่องจาก
สองเดือนกว่าแล้วล่ะเพราะมันผ่านรอบสองรอบแล้ว
โอ้ท้อง
มีพี่
สองเดือน
สอง
น้อง
กว่าอยู่ดอก
ท้องสองเดือนกว่าแล้วจ้ะพี่น้อง
นะครับจะมาถวายนะครับ
หมื่นเก้าพัน
หมื่นเก้าต่อรองได้
จะมาบนบาน
ห้องได้ต่อรองได้ยังต่อ
เนาะ
รถคันขวางทาง
รองได้อยู่
ต่อรองได้อีกจ้ะพี่น้อง
อยู่นะครับเนื่องจากรถ พี่น้องจะเดินทางเข้าไปในดอนนะครับ
เดี๋ยวถ่ายลำตัวให้เบิ่งเนาะจ้ะ
เก้าพัน
จอดสองคันด้วยกันนะครับสามารถขยับขยับออกในบริเวณ
หมื่นเก้าพันจ้ะพี่น้อง ต่อรองได้อีกจ้ะ
ตานะครับเนื่องจาก นะครับพี่น้องพันจะมาบนบานนะครับมาเลี้ยงปูนะครับรถคันจอดขวางทางอยู่นะครับออกขยับขยื่นออกจากขวางไม้นะครับแต่ขอประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องนะครับ
เครื่องกะ อมแดงจักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง
มันได้ขายลูกมันดีเหลือแม่นบ่หลาย
แต่ว่าไปจอดที่ในดอนแล้วนะครับก็ขยับขยื่นนะครับเนื่องจาก
คุณพ่อมันขายลูกไปแล้วจ้ะพี่น้อง
รถพี่น้องออกเขาพอได้เลยนะครับสองคันด้วยกันนะครับ
มีเบอร์โทรบ่จ้า
นี่
จอดขวางทางอยู่
เบอร์ใดจ้า
นะครับเอาย้ำให้พี่น้องให้รับทราบ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
กันแล้วกันนะครับรถพี่น้องจอดขวาง
หนึ่งหกเก้า
หนึ่งหกเก้า
ทาง
เก้าหนึ่งสามแปด
อยู่ในดอนปูตานะครับทั้งสองคันนะครับ
เก้าหนึ่งสามแปดอ่ะสนอกสนใจก็โทรเด้อจ้ะ
ไปขยับขยื่นออกซะแน่นะครับ
ต่อรองได้เนาะจ้ะหมื่นเก้า
ไม่หมู ไม่หมูขายยักตัวแล้ว สองตัวครึ่ง ขายฮอดครึ่งตัวบ่เจ้า
อันนี้ห้องห้องเท่าไดจ้ะพ่อตานี่
ตัวนี้บ่
จ้า
หมื่นห้าร้อยตัวนี้
หมื่นห้าร้อยจ้ะพี่น้อง เบอร์เดียวกันเนาะจ้ะ
ตัวนี้หมื่นห้าร้อยงวดผู
โอ้ว่าผูจ้ะพี่น้อง หมื่นห้าร้อยจ้า พ่อตาห้องมันเท่าไดจ้า
สามหมื่นหกพันห้าครับแม่ลูก
แม่ลูกสามหมื่นหกพันห้า
ครับ แม่นครับ
ป้า ลูกแรกหรือจังไดจ้ะ
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะจ้ะ
แม่ท้องเลยครับ
แม่ท้องจักเดือนจ้ะ
สามเดือนกว่าแล้วครับ
สามเดือนกว่าจ้ะพี่น้อง
แม่นครับ
มีเบอร์โทรบ่จ้า
มีอยู่ครับ
เบอร์ใดจ้า
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สามเจ็ดสอง
สามเจ็ดสอง
หนึ่งเก้าศูนย์สองครับ
หนึ่งเก้าศูนย์สองจ้ะต่อรองได้เนาะจ้ะเนาะ
ครับ มักแต่แม่มันก็ได้ครับแม่นครับ ต่อรองได้ครับ มักแต่แม่มันก็ได้ครับ
ขาย
สองหมื่นเจ็ดพันครับ
แม่
ประกันท้องครับตรวจให้เลยนี่
แม่สองหมื่นเจ็ดพัน แยกก็ได้จ้ะยกก็ได้เนาะ
ครับผม
โอ้ลูกลูกสาวตัวนี้เนาะ
ครับลูกสาวครับ อันมันหมูปันนี่ซื้อๆดอกเฮ็ดเข้ามันมัน
ลูกสาว จ้า
สนเข้าไหม
เป็นกำลังสนเข้าใหม่จ้ะพี่น้อง
มันมัน อยากดึงหญ้ามันจะหลุดหัวมันก็เลย
จ้า แยกก็ขายเด้อจ้ะพี่น้อง สนอกสนใจก็โทรเด้อจ้ะ
ก้มวาดก้มกลาง เห็นว่ายกมือ มีเสือก โอ้ยเป็นแนมมาตั้งนี้ได้แม่หรอ
งัวราคาถูกเด้อพี่น้องท่านใด
เออแนมไปหยังทั้งปวดทั้งงัวพี่แม่
มีเงินก็พอซื้อเก็บอยู่เนาะจ้ะ
เออยกมืออยู่นี่ เอาแนมเบิ่งยกมือเอา แนมเบิ่งทั่วๆได้แม่หรอ
พี่น้องเบิ่งงัวจ้ะงัวผู้จ้ะพี่น้อง
เขากำลังเริ่มเกี่ยวเขา
ละหมื่นเจ็ดแม่ถือว่า เรียกเอารถ
ห้องไว้ตัวเท่าใดจ้ะ
หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ด
แม่น
ตัวละหมื่นเจ็ดเลยบ่จ้ะ
แม่น
จ้า
ตัวละหมื่นเจ็ด
ท้องบ่จ้ะนี่
บ่บ่แยกลูก
อ๋องัวแยกลูกเนาะจ้ะ
แม่แยกลูก
มีเบอร์โทรบ่จ้ะ
มีอยู่ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสี่แปด
สองสี่แปด
ศูนย์หกสามสาม
ศูนย์หกสามสามอ่ะสนอกสนใจก็โทรเด้อจ้ะต่อรองได้เนาะ
ครับต่อรองได้นิดหน่อย
จ้า โอ้ยพอซื้ออยู่เด้อจ้ะพี่น้อง
บ่ได้ห้องเพื่อหลาย
งัวถูกคักเนาะช่วงนี้ ราคาลงคักขนาดแม่บักใหญ่
เพิ่นบอกกัน
เดี๋ยวถ่ายลำตัวให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง
ไอ้อันนั้นหาให้อยู่นี่ เออบอกพ่อใหญ่เสหาให้
จ้ะเครื่องดำจ้ะพี่น้อง โอ้ซื้อไปเลี้ยงใส่หญ้าพี่น้องอ้วนๆโครงสร้างใหญ่เนาะจ้ะ เครื่องดำจ้ะพี่น้อง ห้องไว้เท่าใดเนาะจ้ะ
ฮ้องไว้สี่สิบสาม
สี่สิบสามแม่ลูกเนาะ
แม่น
ลูกแรกหรือจั่งใดจ้ะนี่
ลูกสอง ลูกสอง
ลูกสองเนาะ
ลูกเราก็ได้สามเดือนกว่า
ลูกสามเดือนกว่าจ้ะพี่น้องลูกแม่หรือผู้เนาะ
ลูกผู้ ลูกผู้
ลูกผู้เนาะจ้ะมีเบอร์โทรบ่จ้ะ
มี
เบอร์ใดจ้ะ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
แปดสามสาม
แปดสามสาม
หนึ่งแปดศูนย์สาม
หนึ่งแปดศูนย์สามอ่ะสนอกสนใจก็โทรเด้อจ้ะพี่น้อง แม่สูงเนาะจ้ะ เครื่องดำจ้ะพี่น้อง ห้องไว้เท่าไหร่เนาะจ้า
โอ้ห้องสองหมื่นหกครับ
สองหมื่นหกแม่สาวบ่จ้า
แม่สาว
แม่สาวสองหมื่นหกจ้ะพี่น้องมีเบอร์โทรบ่จ้า
มีอยู่ครับ
เบอร์ใดจ้า
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
หนึ่งห้าสองแปด
หนึ่งห้าสองแปด
สี่สองหก
สี่สองหกอ่าสนอกสนใจก็โทรเด้อจ้ะต่อรองได้เนาะจ้ะ
ต่อรองได้ครับงัวก็ซื้ออยู่นี่แหละครับ
ต่อรองได้จ้ะพี่น้อง แม่สาวพร้อมผสมเนาะจ้ะ
ครับ บ่ได้มาตลาดนะครับผมซื้อ
จ้า
พอพันจะไปบอกคุณ
โอ้งามอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง แม่สาวพร้อมผสมจ้ะ เครื่องดำจ้ะพี่น้อง โอ้งัวหลายคักเด้อจ้ะ ท่านใดมีเงินก็พอซื้อเลี้ยงอยู่เนาะ คู่นี่ก็ตัวละหมื่นเจ็ดจ้ะพี่น้อง
เครื่องแดงหาตัวใหม่
พ่อตาห้องไว้เท่าใดจ้า
ฮะ
ห้องไว้เท่าใด
ห้องสี่หมื่นหกนี่ล่ะเอาหลาย
แพ็คคู่นี่บ่
คู่นี่ละ
สี่หมื่นหก
เออ
ปาฮาดพี่น้อง
แม่นี่
แพ็คคู่สี่หมื่นหกจ้ะ แม่นี่ม่านบ่จ้ะ ม่านจักเดือนเนาะ แม่นี่ม่านจ้ะพี่น้องสองสามเดือนเนาะแพ็คคู่จ้ะ
เออเอาเนี่ยได้คู่หูม่านอยู่ด้วย
โอ้เบิ่งจ้ะพี่น้อง
หน่อยนะว่าแม่นนะ
สี่หมื่นหกจ้ะพี่น้อง เครื่องดำจ้ะ
ไว้ไว้ไว้ ใกล้เพื่อนหมาน
รถให้เอก รถให้เอกเอารถคันนี้เนี่ย โอ้โห
มาได้แม่
เอา เอาเนี่ย สี่พันสี่พัน เอาเนี่ย มักแรกมาเปลี่ยนมาพี่เด้อ เดี๋ยวไปอยู่เถอะ เอาตัวไหน เจ้าเรานี่บอกแม่ลูก ผมไปเอาเจ้าเจ้าตัวไหน เจ้าเอาตัวไหนเจ้าเอาตัวไหน เจ้าเจ้า เจ้านี่บัด
ผมเห็น
พ่อตาเพิ่นบ่มีเบอร์โทรเด้อจ้ะพี่น้องมาเบิ่งอยู่สนามเลยเนาะจ้ะพ่อตาเพิ่นจะมาซุอาทิตย์จ้ะพี่น้อง ห้องไว้เท่าใดเนาะจ้ะ
อ๋อหมื่นเก้าพัน
หมื่นเก้าพันท้องบ่เนาะ
เขาว่างเขาว่าง
ท้องว่างจ้ะพี่น้องหมื่นเก้าพัน โอ้งอถือค่ะพ่อตาเพิ่นบ่มีบ่มีเบอร์โทรเด้อจ้ะ สนอกสนใจก็มาตลาดบ้านนายมจ้ะพี่น้องพ่อตาเพิ่นจะมาซุอาทิตย์เนาะจ้ะ ทุกเช้าวันอาทิตย์จ้า โอ้บรรยากาศก็คึกคักอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง โซเลกัน
เอาเนี่ยเอาเนี่ย
ครับไปจะเอาขึ้นรถเขาจะขับรถออกนาไปส่งไป บอกว่าไปไปส่งนี่
นี่
กระสิบส่งสมบอก
ว่าขับรถค่าผมเนี่ยผมจะมากันรถพ่อผมเหมารถแล้วมาน่ะนะ
ค่ารถเอาจักบาทเอาเช่าโลก
เจ้าเจ้าไป
เศร้าโลกคุณน่ะ ซ้ำเมื่อทุ่มลาดเล่นเนาะ
จะไปเกี่ยวของอำนาจหันไหนเดียวจะออกโคกออก ก็ไกลเลย วนไปสองเลยครับ
เอาเนี่ยคุณ
เดี๋ยวผมให้ตัดให้เดี๋ยวพอเด้อไปไหว
เก้าเนี่ย
ห้องไว้เท่าไหร่เนาะจ้ะ
สิบสิบสามห้าร้อยครับ
สิบสามห้าร้อยจ้ะพี่น้องต่อรองได้เนาะ มีเบอร์โทรบ่จ้า
เบอร์โทรบ่มีครับ
เบอร์โทรบ่มีเนาะเดี๋ยวถ่ายลำโตกัน สนอกสนใจก็มาสนามบรรณยมเด้อจ้ะ เพิ่นสิมาสุอาทิตย์เนาะ นายห้อยนมจ้ะพี่น้อง เนี่ยหนังหนาอยู่เด้อจ้ะเครื่องดำเนาะ บรรยากาศคึกคักคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง
ไปจนไม่ไปซื้อหมดแล้ว ไปไปไม่เนี่ยเพิ่นเอาผู้